นี้ท่านผู้ชมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นู่นเห็นหรือยังครับ นั่นอะ ไหนบอกแล้วในป่ามันมี ในป่ามันมีครับ เดี๋ยวคนถ่ายอยู่ตรงนู้นอีก แค่เชือกก่อน แค่เชือกก่อน ในป่ามันมีครับ มาดูกันครับว่าจะได้กี่ตัว หนึ่ง อุ้ย นี่ สองตัวกล้ามเบ้งมาหนึ่งตัว เอ๊ะ แจ่มเลย เดี๋ยวไปดูรอบต่อไปเลยครับ นี่ประมาณ 4 ขีด 4-5 ขีดได้มั้ง ไม่ถึง 5 3 ขีด 3 ขีดกว่าๆ ตอนนี้ก็ประมาณขีดหนึ่งได้ครับ ดูกล้ามนะ ไป เดี๋ยวไปเล่นอื่นกันต่อ สุดยอด